ชีวิตที่มั่นคง อยู่ในเครือซัมซุงที่มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับในระดับโลก ปัจจุบันเรามีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่การันตีผลตอบแทนสูง สนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างหลากหลายและมากมายค่ะ แต่ประกันแบบหนึ่งที่ให้ความคุ้มครองสูง ให้ความคุ้มครองนาน แต่ชำระเบี้ยประกันต่ำ และมีระยะเวลาการชำระเบี้ยประกันเพียงสั้นๆ คือ แบบตลอดชีพ เก้าสิบทับสิบ รายละเอียดของแบบประกันมีดังนี้ค่ะ สมมุติว่าคุณสุภาพสตรีอายุ สามสิบ ปี ชำระเบี้ยประกันปีละ สามหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท เฉลี่ยเดือนละ สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท หรือเฉลี่ยวันละเพียง แปดสิบเก้า บาท คุณสุภาพสตรีท่านนี้ก็สามารถสร้างหลักประกันเป็นกองทุนมรดกให้กับครอบครัวทันที ในวงเงิน หนึ่ง ล้านบาท ด้วยระยะเวลาชำระเบี้ยประกันสั้นๆ เพียง สิบ ปี และเบี้ยประกันที่ชำระไปนั้นก็ไม่สูญเปล่า เมื่ออายุครบ เก้าสิบ ปี ก็จะได้รับเงินสดคืนที่แน่นอนจำนวน หนึ่ง ล้านบาท จากการชำระเบี้ยประกันปีละ สามหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท จำนวน สิบ ครั้ง รวม สามแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท แต่ได้รับเงินคืน หนึ่ง ล้านบาท เท่ากับได้รับเงินคืนมากกว่าถึง หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท และยังสามารถนำเบี้ยประกันที่ชำระในแต่ละปีไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้สูงสุด หนึ่งแสน บาท นอกจากนี้ยังสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุ การชดเชยรายได้ สุขภาพ และโรคร้ายแรงต่างๆ ควบคู่ไปกับสัญญาได้